ขออนุญาตสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านทุกสถานีนะครับวันนี้ผม Prawit Piromrerk นะครับ ก็อยู่ที่ กลางทุ่งนาของ หนองเสือฆ่าโมเดลนะครับที่ นาทีแห่งนี้เราก็จากผืนนานะครับผืนนาโล่งๆนะครับโปร่งๆไม่มีอะไรนะครับเราได้ ทำการพัฒนานะครับเพื่อ น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับที่พระองค์ได้พระราชทานไว้กับ มาเป็นเวลานานนะครับ เราก็ลองทดลองทำกันหลายๆที่หลายๆท่านนะครับหลายๆสถานที่ก็ทำกันอย่างทั่วถึงในประเทศไทยเรานะครับวันนี้ผม ก็ลองทำดูแต่การทำนั้นก็ผมเรียนอย่างนี้ว่าคือเราทำตามที่เรามีศักยภาพนะครับตามที่เรามีทรัพยากรอยู่นะครับถ้าเราไปสร้างขึ้นมาใหม่พระองค์ก็ไม่ได้ แนะนำไว้อย่างนั้นนะครับเราถ้าสร้างขึ้นมาใหม่หรือพยายามเนรมิตขึ้นมาทั้งหมดนั้นไม่ได้แต่ว่าเราอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับเรามีทรัพยากรยังไงเรามี ภูมิประเทศภูมิอากาศเป็นอย่างไรก็ทำไปตามรูปแบบนั้นนะครับมันก็สามารถปรับเปลี่ยนวิธีการจากการทำพืชเชิงเดี่ยวจากการทำแต่นาล้วนๆนะครับ ในวันที่พืชผลการเกษตรตกต่ำเราก็ไม่รู้จะทำไงนะครับวันนี้ ตั้งแต่ภาวะเศรษฐกิจโลกเป็นที่ มั่นใจได้ว่า แนวทางนี้นะครับของแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีนี้เป็นแนวทาง ไม่ใช่ทางรอดนะครับไม่ใช่ทางเลือกแต่ว่าเป็นทางรอดได้จริงๆวันนี้ สภาพเศรษฐกิจโลก ปั่นป่วนหมดนะครับทั่วถึงหมดได้รับผลกระทบเราได้เห็นในประเทศต่างๆต้องอดอาหารต้องอดอยากแม้กระทั่งประเทศที่มีน้ำมันซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีมูลค่าที่ทุกคนอยากได้อยากมีอยากจ่ายต้องจ่ายนะ สุดท้ายปลายทางแล้วก็ไปไม่ได้นะครับถ้าท่าน ขาดปัจจัยสี่ก็คืออาหาร ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพวกนี้นะครับถ้าท่านขาดสิ่งเหล่านี้แล้วความจำเป็นของมนุษย์ ก็จะไปต่อไม่ได้ท่านจะมีน้ำมันมากสักเท่าไหร่แต่ในวันหนึ่งที่ท่านไม่สามารถ เอากระตุ้นกระตังที่ขายน้ำมันได้นะครับหรือ ไปซื้ออาหารการกินมาได้มันก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ วันนี้เราก็ทำดังนั้นนะครับบ้านเราประเทศไทยเรานะครับเรามี ทรัพยากรในเรื่องของการสร้างปัจจัยสี่นะครับครบถ้วนกระบวนการเราอยู่ใน ภูมิประเทศภูมิอากาศที่ดีนะครับ ทำให้เรามีอาหาร มีพืชมีแสงแดดมีดินดีมีน้ำดีนะครับมีอากาศดี ทุกอย่างดีหมดนะครับอยู่ที่ว่าเราจะทำอะไรนั้น ปัจจัยรอบนอกปัจจัยสิ่งแวดล้อมทรัพยากรต่างๆเรามีครบนะครับจะทำอย่างไรถึงให้เราสามารถดำรงชีวิต รอดไปได้นะครับในภาวะสงครามก็ดีในภาวะไหนๆก็ตามนะครับในวันนี้ ผมได้ลอง สร้างโมเดลหนองเสือฆ่าโมเดลขึ้นมาคือเราถ้าทำมากก็ไม่มีกำลังเราบอกกันตรงๆว่าคือการสร้างโมเดลนั้นก็คือ ทำตามกำลังที่ตัวเองมีนะครับไม่ได้ ถ้าทำเป็น10ไร่20ไร่หรือ100ไร่นั้นก็บางทีมันไม่มีกำลังที่จะทำไม่มีงบประมาณหรือไม่มีทุนนะครับที่จะทำเราก็ทำน้อยให้อย่างเงี้ยทำน้อยให้ มีที่ตรง ที่หลายๆไร่ก็แบ่งสัก2ไร่3ไร่มาสร้างอาคารสร้างบ่อปลานะครับ สร้างบ่อปลาไปบ้างสร้าง ปลูกต้นไม้ยืนต้นไว้สำหรับการกิน อะไรต่างๆนะครับ อะไรที่บริโภคได้ สำหรับบริโภคในครัวเรือนเหลือก็ไว้ขายอย่างที่พระองค์บอกครับเราก็ทำไปนะ สุดท้ายปลายทางเราจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่อง ในวันที่ เราไม่สามารถหาตะตุ้งตะตังได้ในวันที่สภาวะเศรษฐกิจโลกมันปั่นป่วน ในเรื่องราวของการจะทำให้เศรษฐกิจมันไม่ดีไม่หมุนนะครับนักท่องเที่ยวไม่มาเราก็ไม่ต้องกังวลอย่างน้อยเราก็มีปลาของเราในหนองมีข้าวในนาของเราที่เรา ทำในแต่ละปีก็เก็บสะสมไว้กินได้ ตลอดทั้งปีนะครับหรือนานกว่านั้นนะฮะแล้วเราก็มี ส่วนพืชผัก อื่นๆแล้วก็ ไม่แทบจะไม่ต้องซื้อเลยหรือ ถ้าซื้ออยากกินอะไรแปลกๆก็ซื้อครั้งหนึ่งนะครับ ก็ปลูกเอาบ้างนะครับน้ำความหลากหลายเราปลูกหลากหลายไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องแบ่งเป็นแปลง ตรงนี้เป็นแปลงผักบุ้งตรงนี้เป็นแปลงผักกาดตรงนี้เป็นแปลงอ้อยตรงนี้เป็นแปลงนั่นเป็นถ้าเราแบ่งอย่างนั้นแล้วไม่ได้นะครับ <laughs> ดูแลยาก อันนี้ก็ปลูกกันไปเรื่อยนะครับนี่ก็ปลูกไปตลอดรอบบ่อนี่ก็เป็นอ้อยนะครับเป็นอ้อย คั้นน้ำตาลนะครับก็คือบีบเอาน้ำตาลขายอาจจะขายได้เป็นขวดก็ได้หรือว่ากินหน้าแล้งร้อนๆนะครับเพราะเราอย่าไปหวังเรื่องของการขายก่อน ก็ปลูกไปแล้วเดี๋ยวขยายพันธุ์ออกไปถ้ามันได้มากแล้วบีบใส่ขวดใส่อะไรกันไปนะครับไว้กินหน้าร้อนอย่างนี้ครับเราก็ไม่ต้องไปกังวลว่าที่เราไปซื้อกินนั้นมันผสมน้ำตาลหรือเปล่าไป มัน เขาเรียกอะไรนะมันใส่ อะไรมาเครื่องปรุงรสมากไปหรือเปล่าที่เราก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็ คั้นน้ำกินเองได้นะครับแล้วก็ปลูกไป ตัวมั่ง มะเขือบ้างตะไคร้ปลูกทิ้งๆกว้างๆไว้นะครับของพวกนี้พูดกันได้ว่าทำแบบไม่ได้ทำแบบคนขยันทำนะครับทำแบบคนขี้เกียจ <laughs> ปลูกทิ้งๆกว้างๆก็ปรากฏว่าต้นเครื่องต้นแก่เต็มไปหมดนะครับกินไม่หวาดไม่ไหวนะครับเราแต่เราทำเอาจริงเอาจังแล้วเราจะเครียดแต่เราปลูกไปอยาก คือพูดได้ว่าที่นี่มีต้นแคอยู่3ต้นแค่นั้นเองนะดอกแค กินไม่ทันนะครับกินไม่ทัน <laughs> ปลูกไม่ได้ปลูกทิ้งไว้เกาะบ่อ2ที่3ต้นกินไม่ทันครับกินเพราะเราหนึ่งการกินอาหารนั้น ทุกชนิดนะครับไม่ว่ากระตันว่าผมว่าใครก็ไม่ได้กินอะไรซ้ำๆในทุกวันนะตอนนี้กินดอกแคต้มแกงกินน้ำพริกอะไรก็ตามแต่ก็เปลี่ยนไป ก็ไม่ต้องปลูกมาก <laughs> ปลูกมากก็เดี๋ยวไม่รู้เอาไปไหนนะครับก็ ปลูกกันไปนะครับปลูกผักหวานป่าไว้บ้างปลูกมะม่วง แก้วมะม่วงก็ไม่ไหนก็ไปซื้อมาต้นใหญ่ๆก็น่าจะปีหน้าคนคงจะออกลูกแล้ว ก็ปลูกกันไปนะครับปลูกกันไปเพราะว่าเราไม่ได้ หวังว่าต้องทำเป็นสวนอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะมะม่วงเวลามันออกเต็มไปหมดนะออกเต็มไปหมดปุ๊บมันไม่รู้จะขายใครนะคิด เคยคาดหวังว่ากิโลละ70 บาทก็เหลือ30 บาท3 โล 100 2 โล 100 2 โล 100 3 โล 100นี่ต้องขายได้นะถ้าขายไม่ได้ไม่กี่ วันก็เน่าอีก <laughs> มันก็ต้องเน่าต้องเสียอีกนะครับดังนั้นก็ผมจึงเรียนว่า ทุกท่านนะครับที่มีที่ทางอยู่นะครับไม่ต้องมากนะไม่ต้องมากท่านลองจัดกระบวนการดูขอให้ท่านมุ่งมั่นตั้งใจว่า อยากจะใช้แนวทางนี้นะครับมีที่อยู่2 ไร่ก็ดี3 ไร่ก็ดีหรือแม้แต่ทั้ง1 ไร่ได้100,000ที่เราดูเดี๋ยวนี้มันได้ครับศึกษาเรียนรู้จากใน YouTube ดูตัวอย่างดูแบบอย่างเขาเป็นแนวทางแต่เราไม่จำเป็นจะต้อง ทำเหมือนเขาเพราะว่า ทำเลของเขาเองหรือ ภูมิประเทศทรัพยากรที่เขามีสนับสนุนอย่างอื่นมันอาจจะมีมากกว่าเราหรือน้อยกว่าเราก็ไม่รู้บ้านเราอาจจะดีกว่าเขา แล้วก็ทำไปตามสภาพนะครับ อย่าไปกังวลอย่าไปคิดว่าทำแล้วมันจะได้อะไรนะครับทำแล้วมันจะพอกินไหมอย่าไปคิด มันก็พอกินสำหรับเพื่อเอาชีวิตรอดในครอบครัวชีวิตรอดในประจำวันนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ผมขอให้กำลังใจนะครับที่นี่หนองเสือก้าเราปลูกไว้หมดเลยนะครับตั้งแต่ต้นนะ ก็เรียกต้นผงชูรสนะครับ <laughs> ต้นผงชูรสนี่ ไอ้นี่ปลูกง่ายมากตัดกิ่งปัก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 ขึ้นเต็มไปหมดแล้ววันนี้ถ้าจะผัดจะแกงจะต้มยำตำแกงทำได้หมดเลยมีเยอะแยะเรา และมันก็เป็นประโยชน์อย่างเอาไปให้ไก่กินไก่ก็ชอบนะครับไม่ปลาในบ่อก็ชอบได้สารพัดประโยชน์ทีเดียวไอ้ต้น ผงชูรสนะก็เรียกต้นผงชูรส <laughs> ปลูกได้เลยนี่ปลูกได้เลยได้ผลเลยนะครับได้ผลเกินคาดหมายเลย การกินก็เหลือเฟือจะกินเองจะให้ไก่ให้ปลาให้นก <laughs> กินได้หมดเลย นะครับนี่คือที่นี่หนองตะกร้าโมเดลขอบคุณอาจารย์สมจิตนะครับติดตามจนผมเรียกอยู่เมื่อกี้อาจารย์ไม่รู้ว่าไปไหนเมื่อกี้ลองใจสถานีทุ่งนาลองเรียกดูนะครับก็ พระก็ไม่ตอบนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ก็ไม่ต้องตอบนี่ผมอยู่ฝั่งตรงข้าม ท่านดูตรงนี้นะครับก็จะมองไปข้างหน้าก็จะเห็น ตำแก้วนะครับตำแก้ว ฝั่งตรงข้ามที่ผมนั่งอยู่ก็ตำแก้วนี่คือบ่อปลาที่อาจารย์เห็นในรูปนะครับในภาพที่อาจจะขึ้นไปอยู่ตำแก้วแล้วถ่ายรูปลงมาเขาคงเห็นที่ตรงนี้นะครับที่ตรงนี้ <laughs> ว่างเว้นกัน ผมอยู่วันไหนก็มานะมาอาจารย์ มาเที่ยวข้างล่างบ้างเดี๋ยว ใกล้จะเกี่ยวข้าวแล้วก็มาอีกสักเดือนหน้าก็น่าจะเกี่ยวข้าวแล้วทุ่งนาคงโล่งไปอีก นะครับในวันนี้ก็ปลูกพยายามผมมาสำรวจทรัพยากรดูว่าที่ทำไปนั้นมีอะไรแล้วบ้างนะครับปรากฏว่า <coughs> มีอ้อยคั้นน้ำที่เขาให้มาจากสุพรรณบุรีไม่กี่ต้นก็ปลูกไว้ ขึ้นมาสัก10 กอแล้วก็ได้เยอะอยู่ แล้วก็ไป ซื้อต้นพันธุ์มาใหม่จากเอโกตัวนายเจเจก็ปลูกวันนี้ก็ขึ้นเกินศอกแล้ว <laughs> อ้อยโตไว ในนี้ก็คือไว้กันน้ำกินหน้าร้อนอากาศร้อนๆเด็ด ไว้กันน้ำกินนะไว้กันน้ำกินใส่ขวดใส่แช่ตู้เย็นไว้กินเล่นๆนะครับแต่ว่าเราไม่ คือเราทำเองดีกว่ามันได้ฝึกฝนไว้เผื่อทำได้เยอะๆมันอาจจะไปขายได้แล้วอันนั้นคือเรื่องอนาคตข้างหน้าแต่ว่าตอนนี้ปลูกไว้ก่อนปลูก ไว้พอสมควรนะครับก็น่าจะได้คั้นน้ำขายเดี๋ยวถ้ามาหน้าร้อนปีนี้ก็คงได้กินน้ำอ้อยคั้นสด <laughs> เดี๋ยวต้องหาซื้อเครื่องคั้นน้ำอีกเนี่ยอาจารย์ต้องหาซื้อเครื่องคั้นน้ำอีก ก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆว่ากันไปไม่คงไม่กี่บาทนะคั้นน้ำใส่ขวดใส่อะไรไว้กินหน้าร้อน แล้วก็กล้วยก็ขึ้นแล้วกล้วยก็ปลูกไว้รอบๆด้านโน้นก็ขึ้นไปขึ้นดีอยู่พอสมควรแต่นี่เราก็ไม่ได้คาดหวังว่ากล้วยนั้นเราปลูกไว้เพื่อเอาร่มมาไว้กับไม้อย่างอื่น ผมก็ได้ปลูกมะม่วงไว้สะเดามั่งอะไรมั่งมะม่วงก็ ปลูกไปนะครับ มะพร้าวน้ำหอมก็สั่งมาทางเน็ตบ้างอะไรบ้าง20 ต้น ก็ตายไปบ้างดีบ้างนะครับพวกนี้มันเราปลูกกันกระจัดกระจายมันไม่ได้เป็นสวนต้นไม่ได้ต้องการเน้นว่าต้องดูแลอะไรนักหนานะคือปลูกไว้ตามขอบบ่อบ้างขอบสระบ้างให้มันขึ้นเอง มันขึ้นก็รอดมันก็ตายก็ไม่เป็นไรขึ้นก็ <laughs> เพราะโดยพื้นฐานคนเรานะถ้าเรามีมะพร้าวสัก3 ต้นนี่บอกว่ามันเหลือเฟือมหาศาลเลยนะมะพร้าวน้ำหอมนี่ เนี่ย3-4 ต้น5 ต้นที่มันตรง ก็เรียกว่า มีแววว่าจะโตไวจะโตแล้วก็คงได้กินนะเรามีมะพร้าวน้ำหอมบาง3ต้นที่บ้านมีต้นก็เหม็น ได้กินหมดสักปีนะมันก็เหลือสุกหล่นอยู่หล่นก้นต้นเนี่ยอันนี้ปลูกไว้ 3-40 ต้น รอดอยู่สัก 4-5 ต้นก็พอกินเนี่ยพอกิน <laughs> แต่พวกนี้เราอย่าไปคาดหวังมากเพราะไปทักระยะหนึ่งมันอาจจะไปเจอด้วงเจอศัตรูมันแล้วกินยอดตายนะของพวกนี้เราไม่จะมันบางอย่างมันอาจจะอยู่กับเรานาน10 ปี20 ปีแต่บางอย่างนั้นเป็นไปสักระยะหนึ่งพอโรคระบาดลงหรือด้วงมันมาลงมันก็ตายยอดหมดมะพร้าวนะครับก็นี่ก็ ส่งผลให้กับ บางทีหมดกำลังใจบ้างอะไรบ้างก็ไม่ต้องไปหมดกำลังใจครับนี่เราก็ปลูกใหม่นะปลูกใหม่ตอน ปลูกใหม่ได้กินสัก3 ปี 4 ปีก็นั่นแล้วเราไม่ได้ไปจำเป็นจะต้องไปใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันปลูกทิ้งปลูกว่าง แต่อย่างน้อยปลาในบ่อนี้เราก็ไม่ได้ค่อยให้อาหารเท่าไหร่ให้อาหารเป็นครั้งคราวนะครับซื้ออาหารมาเป็นกระสอบ วันนี้ก็โตพร้อมจะ ก็พูดง่ายว่าจะกินในครัวเรือนวันนี้จะกินสัก2 ตัวก็จับได้เลยนะในบ่อเนี่ย <laughs> 2 บ่อมีอยู่ก็จับได้เลย ก็ถือว่ามีปลากินแล้วล่ะตอนนี้นะถือว่ามีปลากินแล้ว <laughs> เรื่องปลานี้ถ้าอยากกินก็คงไม่ต้องไปซื้อไปหาแล้วถ้าอยากกินนะเอาเบ็ดมาเกี่ยว ตกขึ้นมาก็ได้กินแล้ว <laughs> นี่คือระยะเวลาที่อยู่ที่นี่ที่เริ่มทำนี่ถ้าเราเริ่มทำในช่วงเดือน พฤษภาคมนะครับพฤษภาคม 2564 ตอนนี้ก็มามิถุนายน 2565 ก็ถือว่า1 ปี 1 ปีจากที่ผมเคยที่ผมลงภาพไปดูจากเป็นทุ่งนาโล่งๆเป็นผืนนานะครับแล้วก็ขุดเป็นบ่อเป็นดินตอนนี้คือถ้าท่านมาดูปีที่แล้วกับปีนี้จะไม่เห็นร่องรอย ว่านี่มันเพื่อของทำใหม่นะไม่ใช่ของเก่านะ <laughs> ไม่ได้ทำในช่วงปีครึ่งนะ มันหมดแล้วเปลี่ยนสภาพไม่มีหลงเหลืออะไรให้เห็นแล้วเหลือแต่ ความเป็นสีเขียวเหลือแต่ต้นไม้ที่กำลังโตขึ้นโตขึ้นนะครับก็เราก็อยากให้มันโตไวๆนะต้นไม้ทุกชนิด <laughs> ก็เดี๋ยวทำไปเรื่อยนะครับทำไปเรื่อยปลูกไปเรื่อยใบกระต้มกระต้อมก็ซื้อมาปลูกเป็น10 ต้นนั่นแหละปลูกคือเราก็ปลูกก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องไปขายใบมันอีกแหละปลูกพืชตามสมัยนิยมนะครับคือเผื่อมันปลูกก็ติดก็ไม่เป็นไรพอปลูกก็ติดก็ถ้าบังเอิญว่าก็ยังขายได้ราคาใบละบาท เรามีต้นไม้5-6 ต้นนะมีใบเป็นร้อยร้อยพันพันใบ แล้วมันแก่ทุกวันพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวทุกวันใบละ วันหนึ่ง50 ใบก็พอแล้วมั้งไม่ต้องขายมากทั้งมีสัก10 ต้น5 ต้นก็พอไม่ที่เราผมว่าถ้าเราที่เขาทำกันนะผมเห็นไปทำเป็นสวนไปอะไรก็เป็นเรื่องดี แต่เราไม่รู้อนาคตข้างหน้าว่า ความต้องการที่จะขายได้มันขายได้ไงถ้าพวกท่านขายได้พวกเราก็น่าจะขายได้ทำไม9ต้น10ต้นนะ หรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะหรือมันส่งนอกได้ก็แล้วแต่ก็ ต้องมารวมกันซื้อแต่ก็ต้องลาดตระเวนซื้อก็เหมือนซื้อกล้วยซื้อ มะนาวอะไรตามบ้านนะประมาณนี้นะแล้วก็ปลูกอย่าคาดหวังถ้าปลูกและคาดหวังเอาจริงเอาจังมากก็ต้องลงทุนมากแล้วก็จะไม่ได้เลยเพราะจริงๆพืชพวกนี้ทุกชนิด มันก็อยู่ปนเปกันไปนะครับจะเป็นลองกองทุเรียนนอกลังสาดได้ก็ตามแต่นะมันก็ปนกันไปนะปนกันไปมันไม่ได้ต้องเป็นสวนเป็นอะไรนะแล้วเรามี นี่เราไม่ต้องคิดอะไรมากถ้าเรามีทุเรียนต้นสองต้นนี่ก็พอกินละทุเรียนสองต้นเนาะสองต้นลองกอง มังคุด <laughs> มะม่วงกันสี่สามต้นสองต้นก็ต้นเดียวก็ยังพอกินนะมะขามสองสามต้นก็พอกิน เหลือเฟือนะเหลือเฟือ ก็ไม่ต้องทำมากตามกำลังแต่เรา ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับท่านที่มีทรัพยากรมีงบประมาณมากมีพื้นที่มากอยากจะทำมากนั่นก็เป็นเรื่องดีนะครับ ถ้าเราไม่มากก็ทำไปเรื่อยๆนะทำเพื่อความบันเทิงมากกว่าผมให้คำนิยามไอ้ที่ทำนี้ก็คือเป็นเรื่องของเกษตรความบันเทิงก็คือเพื่อความสบายใจนะทำเพื่อความสบายใจแล้วก็ได้กินได้ใช้ได้ เพื่อความอยู่รอดเพื่อความรอดนะไม่ ผมหวังรอดนะครับไม่ใช่เป็นทางเลือกอะไรของผมนะครับหวังว่าเป็นทางรอด ถ้ามันเกิดภัยพิบัติสงครามร้ายแรงเกิด ภัยพิบัติน้ำท่วมที่ไหนน้ำท่วมกันหมด พืชผลการเกษตรตายเกลี้ยงอย่างน้อยเราก็ยังที่นี่เราก็ยังมี เราไม่ต้องไปจับจ่ายใช้สอยซื้อหาที่ไหนเราก็มีของเรานะครับ หรือเกิดภัยพิบัติเกิดสงครามร้ายแรงเกิดน้ำมันไม่มีขายขึ้นมาอย่างที่เราเห็นปัจจุบัน เราก็คง ทุกคนก็ต้องย้อนรอยต่อยหลังกลับมาตั้งต้นที่เดิมก็คือ ตั้งแต่บรรพบุรุษเคยอยู่มานะครับก็อยู่กันไป <laughs> อยู่กันไปให้มีชีวิตรอดอย่างน้อยก็ก่อน จะเดินทางต่อ ก่อนจะไปต่อได้ในภาวะสมมติน้ำมันมันขึ้นวันนี้โซล่าลิตรละ100 บาท ซึ่งในบางประเทศก็ต้องซื้อ100 บาทแล้วเพื่อนบ้านเราก็อาจ60 บาท70 บาทแล้วทั้งนั้นนะครับก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ใครเกินความฝันที่จะเกิดถ้ามันเกิดขึ้นมาลิตรละ100 บาท การหยุดการเดินทางต่างๆมันต้องหยุดชะงักลง น้ำมันขึ้นอย่างเดียวนี่จบข่าวนะครับน้ำปลาขวดละ20ขวดละ40 บาทตอนนี้มันคงขึ้นขวดละ500 บาทนะน้ำมันพืชขวดละ100 บาทตอนนี้ก็อาจจะขึ้นเป็นขวดละ700 บาทตอนนั้นมันก็จบข่าวนะไม่รู้จะทำไง <laughs> เขาไม่รู้จะทำไงต่อแต่ถ้าเรา มีที่หลังพิงขวาแล้วตอนนั้นเดินทางมาถึงหลังพิงขวาเดี๋ยวเรามี รอบๆตัวเรานะครับมีของกินได้มันก็ เราก็อยู่นิ่งๆทุกคนอยู่นิ่งๆหมดในประเทศนี้ก็น่าจะไปรอดนะครับน่าจะอยู่ได้ <laughs> ต้องสร้างความมั่นคงนะผมเรียกว่าการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ทางพลังงานนี่เราก็ ถ้ามันไม่มีไฟฟ้าเราจะทำยังไงต่อนะครับเราจะเอาอะไรมาใช้ก็ต้องไม้เฟืองไม้ฟืนนี่แหละครับ นั่นก็คือต้องคิดไว้ก่อนว่ามันไม่น่ากลัวขนาดอย่างที่ผมบอกนะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เสมอใครจะไปนึกว่าวันนี้ น้ำมันมันขึ้นราคามาน้ำมันมันขึ้นราคาขึ้นมาซึ่งยังไม่มีที่สิ้นสุดว่าจะจบเมื่อไหร่นะครับ ก็คงอีกนานนะครับคงอีกนานขอบคุณคณิตากตัญญูด้วยนะครับที่เน่าต้นโพนะ ดังนะครับขอบคุณนะครับ ตามชมกันนี่คือเรื่องราวที่ผมกำลังบอกท่านว่าณวันนี้ใครทำอะไรได้ใครสามารถ คิดได้แนวทางไหนก็ที่จะให้ตัวเอง มีชีวิตรอดต่อไปนั้นก็ลองคิดดูนะครับลองทำดูอย่าเพิ่งเกรงใจกันนะครับ <laughs> แล้วรอไม่ได้แล้วตอนนี้รอไม่ได้ปลูกพืชปลูกผักปลูกกันไปนะครับปลูกกันไปผมก็ปลูกไว้เยอะนะครับก็ปลูกทุกอย่างอย่างที่เขาว่าแหละปลูกไม้ใหญ่มั่งต้นสักนี่ก็20-30 ต้นปลูกไว้ เดี๋ยวมันก็ขึ้นร่มเงาไปตัดทิ้งไปอะไรไปนะแล้วทีนี้เราก็ทำฟาร์มนก ไว้ด้วยนะครับฟาร์มนก ก็นกก็เยอะ นกก็เยอะ นกก็ราคาดีแต่ว่ามันอยู่ในช่วงของการเพาะพันธุ์แล้วก็ไม่ได้ขาย ก็เพาะกันไปเรื่อยนะครับก็เพาะกันไปเรื่อยขยายพันธุ์กันไปเรื่อย นะครับ <laughs> ก็ทำหลายหลักทำให้มันหลากหลายนะครับหลากหลายมันจะได้ไม่ว่างงานแค่นั้นเองนะแต่ว่างงานแล้วมันคิดมากคนเราว่างงานแล้วก็ไม่รู้ทำอะไรนะไม่รู้ทำอะไรก็ คิดมาก <laughs> ฟุ้งซ่านนะหรือไม่ก็เกิดความเครียดขึ้นมาตายไวนะผมเล่าให้ฟังแล้วผมเรียน ผมไม่ใช่ยังไงนะผมไปพบมานะท่านถ้าหลายท่านที่คนรุ่นผมหรือคน รุ่นน้องสักนิดหนึ่งหรือรุ่นพี่สักนิดหนึ่งก็ตามมันก็จะรู้ วันที่เปียกโปสเตอร์นะครับท่านเป็นศิลปินแห่งชาติแล้วปัจจุบัน ก็เป็นคนเขียนวาดรูปภาพโปสเตอร์ตามโรงหนัง สมัยก่อน คนสร้างหนังไทย เรื่อง ที่ทำให้ชื่อเสียงท่านโด่งดังขึ้นมามหาอุลานก็คือเขียนภาพโปสเตอร์หน้าโรงหนัง และการสร้างภาพยนตร์ก็ ในยุคสมัยนั้นนะครับก็น่าจะเรื่องที่สร้างชื่ออย่างมากก็คือเรื่องวัยอลวน ซึ่งไพโรจน์ใจสิงห์และก็ลลนาสุราวัลย์แสดงเป็นหนังไทยเรื่องแรกที่ฉายได้10 ล้านบาทนะ <laughs> เป็นเรื่องแรกเลยที่ฉายได้ทุ่มทุนสร้างไม่มากแต่ว่า รายได้มันมหาศาลนะทุกคนต้องดูนักเรียนนักศึกษาต้องดูหมด <laughs> เป็นหนังวัยรุ่นนะวัยอลวนท่านก็ดูไพโรจน์ใจสิงห์ยังอยู่นะลลนาสุราวัลย์ก็ยังอยู่ ผมได้ไปมีโอกาสได้ไป ที่บ้านท่านนะครับก็ไปศึกษาเรียนรู้ชีวิตประวัติของบุคคล ท่านบอกว่าท่านเตรียมความพร้อมในวันที่ท่านเกษียณ60 ปีที่กรุงเทพมหานครแล้วท่านจะไปไหนต่อก็ไปซื้อบ้านที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็อยู่ที่นั่น ไม่ได้ทำอะไรนะ <laughs> ก็มีวาดภาพบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็ใช้ชีวิตได้มีความสุขโดยการออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างตอนนี้80แล้วกำลังนะตอนนี้ก็ได้เพิ่งได้ เมื่อหลายปีที่ 2-3 ปีแล้วกำลังได้เป็นขึ้นเป็นศิลปินแห่งชาติแล้ว <laughs> ท่านบอกว่าต้องดูถึงต้องอยู่ในอากาศที่ดีท่านเน้นเรื่องอากาศดีอย่างเดียวอากาศดีแล้วออกกำลังกายว่าจะไม่ทำให้ชีวิตยืนยงคงกระพัน ผมไปดูก็มันก็อากาศที่ปากช่องนครราชสีมานั้นมันอากาศดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ ท่านก็เลือกไปอยู่ที่นั่นตอนนี้ก็ร่างกายยังแข็งแรงนะมันแข็งแรงมากเลยอายุ 70-80 แล้วกำลังนะครับ นี่คือก็เลยว่าเราอยู่ตรงไหนก็ได้ขอให้อากาศดีนะอากาศดีออกกำลังกาย ถ้าอยู่ในหมกมุ่นในที่หับอากาศวันนี้เห็นไหมครับคนที่เป็นโรคโควิด-19 ระบาดกันอยู่ในที่มุมอับอากาศทั้งนั้นนะครับมุมอับอากาศอากาศไม่สดใสทั้งนั้นนะครับ ที่ติดกันวุ่นวายแล้วก็เสียจบชีวิตลงถ้าอยู่ในที่อากาศดีๆ กินอาหารไม่ต้องดีมาก <laughs> อยู่ในที่อากาศดีๆโปร่งๆนี่ผมว่าหายใจโล่งนะหายใจโล่ง บางทีท่านลองท่านอย่าลืมนะคนดังๆใหญ่ๆโตๆไม่ได้อยู่ในที่ทำงานของเขาหรอกครับเขาอยู่นู่นไปแอบอยู่ตาม ป่าตามเขาตามไกลๆเนี่ยนะ เพื่อไปหาอากาศที่ดีนะครับดังนั้นใครบ้านใครที่มีอากาศดีแล้วก็จะหวนว่ายหรือใครที่ อยู่ในที่อากาศไม่ดีในช่วงของการทำงานก็ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่นะครับตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราเคยอยู่ในที่ชุมชนในหัดอากาศไม่ดีที่อับอากาศเรื่องต่างก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นปลดเกษียณจ้านะเหมือน ท่านเปียกโปเตอร์บอกปลดเกษียณเลยปลดเกษียณ60ไม่ได้เป็นข้าราชการนะแต่ปลดเกษียณ ในวัย60ปลดเกษียณกรุงเทพมหานครก็คือจะไม่อยู่กรุงเทพมหานครในวัย60 <laughs> แล้วไปแสวงหาอากาศนี่วันนี้ก็เล่าสู่กันฟังหลายเรื่องยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณอาจารย์สมจิตด้วยนะครับทุกท่านทุกสถานีนะครับที่การติดตามรับชมเรื่องราวผมไม่ได้ไล่สด2คืนแล้วเดี๋ยวค่ำคืนนี้ก็คงได้เจอกันใน รูปของมาดูความก้าวหน้าของโควิด -19 ที่ติดเชื้อขึ้นไป เยอะมากแล้วเหมือนกันนะครับและก็บ้านเราก็เปิดประเทศแล้วเราต้องดูสถานการณ์ต่อจากนี้ไปนะครับการท่องเที่ยวพลุกพล่านเริ่มคึกคักคึกคืนพอสมควรแต่เนื่องจากอากาศไม่ค่อยเป็นใจวันนี้นะครับแต่ทางกาญจนบุรีนั้นก็เรียนเพื่อนๆว่าคนเริ่มเยอะขึ้นนะครับ คนเดินทางกันมากขึ้นอาจจะอยู่ในช่วงของการต้นเดือนด้วยแต่เนื่องจากฝนฟ้ามันตกอยู่ก็ไม่สะดวกสำหรับวันนี้ก็ให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ วันนี้วันหยุดนะขอให้ทุกท่านมีความสุขเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็ขอให้พักผ่อนท่องเที่ยวด้วยความสนุกสนานนะครับและก็พรุ่งค่ำคืนนี้จะได้นำเสนอเรื่องราวของ โควิด -19 และเรื่องอื่นๆที่เคยนำเสนอมานะครับสำหรับเช้าวันนี้ลาขอบคุณนะครับ